ก็เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะใน map ที่มีชื่อว่า Legends Battleground นะโอ๊ย ซึ่งในครั้งนี้เราจะมาเล่นในแบบนี้กันซึ่งก็เอามาแทน The Strongest นิดนึงเพราะว่า ไอคนที่ตอนคลิป สอบถึงกับกระเด็นมาถึงนี่มันโคตรไกล ตอนนั้นผมบอกว่าผมจะเล่น The Strongest Battleground ใช่ไหมครับ คราวเนี้ย วะ What the fuck อะไรวะเนี่ย ผมดูอะไร โอ้ เออ เอา เอา อะไร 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 อะไรนี่ทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้ยืนอยู่ดีๆ คราวนี้มีคนมาจัดการผมอย่างรวดเร็วนะ ก็น่านะครับ ซึ่งก่อนที่จะเข้าคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ไม่พลาดการรับชมนะครับและที่สำคัญเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อ๋อแล้วก็สังเกตบางคนสังเกตว่าตรงเนี้ยมันเพิ่มขึ้น คือตอนนั้นนะผมอัดไปแล้วแต่ว่า ผมมาเผลอไปกดหยุดอัด ไม่ไม่ใช่หยุดอัดเลย มันยังยกเลิก ไอ้นี่อย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหม นะได้พร้อมมาแล้วไป เอ้ย โอเค ถ้าถ้ามาต่อยกันก็ช่างหัวมันไป ตอนนั้นนะ ผมว่าอัดแล้วแต่ว่าผมเผลอไปกดหยุดอัดนะ ก็ไม่ใช่หยุดอัดหรอก เออยกเลิกไปเลยอะ เออบันทึกเลย มา บางคนยังไม่รู้นะว่า skill อะไร เพราะว่าเมื่อกี้ผมใช้ละ Dragon Rush นะ ก็คือการพุ่งไปนะแล้วก็ ฟาดขึ้นนะ อืม skill ที่สองก็เหมือนผลัก ไม่รู้ผลักหรือต่อย แล้วก็ skill ที่สามนะเป็น combo นะ เนี่ยเขาบอกว่า Panther combo นะ มันจะ combo ยาวๆ ดูมาอืมอืมอืม เออทุกคนถ้ามัน lag ก็ขออภัยนิดนึงนะ มันมันก็ lag จริงแหละ เลือดเพิ่มตลอดเวลาด้วยถามจริง ผมยังไม่รู้ combo เลย อ๋อแล้วก็ skill ที่สี่นะมันเป็นเคาน์เตอร์นะต้องให้เขาต่อย ถึงเราจะรู้ combo นะ ไม่ใช่ combo รู้ว่า skill นั้นมันทำอะไรได้ นะ อยากรู้ท่า finish ว่ะ มันมีท่า finish เปล่าวะ นี่ไม่รู้ มันก็จัดการฮึบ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  อุ้ยอู้อู้ต่อยท้องอุ้ยฟาด กระโดดซ้ำหืม หัวปักพื้นเลย คือทำไมชอบชอบเอาหัวปักพื้นกันไม่เข้าใจ คือ อ๋อแล้วก็ ในเนี้ยมีตัวละครเดียวด้วยนะ ชื่ออะไรวะ อะไรมาเทรียลลิเกสใช่ไหม ผมอ่านถูกปะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะ แล้วก็มีจูจูนใช่ไหม ซึ่ง ผมมีแค่ตัวตัวละครเดียวเพราะว่า จูนเนี่ยมันต้องเสียโบบักนะครับ เสียโบบัก รู้นะว่าเสียโบบักคืออะไร อุ้ย อยู่ห่างๆดัมมี่ดีกว่าเพราะว่ามันมีคนมาซ้อม นะมันก็มีแค่ตัวละครเดียวนะถ้าสายฟรี ซึ่งเขาเล่นพร้อมกันกันแค่หนึ่งพันคน ซึ่งก็ถือว่าเอาเรื่องนะ ก็ยังเยอะนะ แต่ผมอยากให้ตัวละครมันเยอะกว่านี้ เอฟเฟกต์เขาทำเอาเรื่องมาก เอาแบบ โอ้โห เอ สวยกว่าเดอะซองแกอีก <coughs> โอเค เสียดายหน่อยเพราะว่ามันมีแค่ตัวละครเดียว เนี่ยแต่สวยนะ ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว อืม มาแล้วระเบิดปรมาณู อุ๊ยอุ๊ย คือแรกจัดการนะ <coughs> ผมยังไม่รู้ว่า เอ่อ อะไร ยังไม่รู้เลยว่าติดเป็นไง ผมจะลอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสู สูใจเย็นสู สูใจเย็นแป๊บนึง ผมเพิ่งเข้ามาเล่นสู ไม่ใครต่อยดัมมี่เลยอะ แล้วอะไรมาทุบแต่ผมเนี่ย แกจะคอมโบใช่ไหม คอมโบที่ ทุกคนมันแหลกมาก ผมเข้ามาสองคนแต่ทำไมมันดูแบบ อืม มันเยอะจังวะ ผมเคยโดนมังกรนั่น เรียบร้อยนี่ จบ เอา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  มีคนอยากจะโดนข้าพเจ้าซ้อมอย่าง เฮ้ยเฮ้ยขัดได้ด้วยเหรอ บ้าบอ ปล่อยมาดิ แบบนี้อยากเคาน์เตอร์โดนอะ คืออยากรู้มันเป็นยังไงไง เออ ไม่โดน เฮ้ย อะไร ไม่โดนได้ไง ฮึบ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 เออ อ้อ อุ๊ย อยากลองเคาน์เตอร์ว่ะ คือมันไม่มีคนต่อยดัมมี่ ไม่ไม่ใช่ดิ ไม่มีคนต่อยผมเลย อุ๊ย อันติเสร็จแล้ว ดราก้อน อะไรวะ ฟูรี่ ฟูรี่แปลว่าอะไรอ่ะ เพราะว่ามันมี เอ่อ S อยู่ด้วยก็คือ S ก็แปลว่าของเลยเลย อะไรอะ ฟูรี่ของมังกรคืออะไร ข้าพเจ้าบอกเข้าใจ อุ้ยอุ้ยเถื่อน เถื่อนจริง เอาล่ะทุกคน มาเปิด เออ เปิดพลังขั้นสุดยอดกันมา ไหน ปึ๊บ อะไรอะ อะไร หึ โอ้โห มาแล้ว อื้อหือ โอ้โห เอ้ย เป็นพลังแบบ อะไรอะ ความสมดุล เออ โอ้ มีหกสิบวิ ดราก้อนบริดจ์ วัด อะไร ดรอป ปิ้ง ดรอป คืออะไรอ่ะ โอ้ โอ้โห เอ่อ ไฟบอล สี่ เอ้า โดนขัด อะไร ไอคอน ไม่โดน อะไรอะ โดนขัดอะตลอดเลย โอ้ ไม่โดน ไม่โดนจริงๆ เออ ไม่โดนใครเลย อื้อหือ ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่เหลือ ผมลองไปเข้าเซิร์ฟส่วนตัวดูนะ เพราะว่าผมยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นท่ายังไงบ้าง ไป นะ เดี๋ยวไปกันเลยนะ เปลี่ยนไปอยู่เซิร์ฟส่วนตัวนะ เซิร์ฟส่วนตัวฟรีด้วย ไป ไปโลดเลย โอเคนะ ก็ตอนนี้มาอยู่เซิร์ฟส่วนตัวแล้ว นะ ซึ่ง private server เนี่ยมันต้องเสีย Robux อีกนะ ก็อาจจะ ผมอยากรู้ว่าว่าเคาน์เตอร์มันเป็นยังไง ผมไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ถ้าเคาน์เตอร์มัน ไม่รู้เคาน์เตอร์มันจะอลังการเปล่าวะ ยังมันมีดัมมี่แบบ แบบเอ ต่อยคืนได้อย่างเงี้ย ดีมาก แล้วตอนนี้ขอฟาร์มนะ ฟาร์มไอเกตก่อนแป๊บนึง เพราะว่าถ้าภายในเซิร์ฟเวอร์จะต้องเสีย Robux ผมไม่มี Robux เออ เอาไม่โดน มันก็ลื่นจัดเลยเนาะไอ มาปึ๊บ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  ฮึบอืมต่อยท้องฟาดแล้วก็ย่ำใส่เต็มเต็ม คือเอฟเฟกต์มันอลังการมาก แต่ข้อเสียของมันก็คือตัวเดียวเองคือมันมีแค่ตัวละครเดียวอ่ะ ไอเนี้ยคือไอที่มันต้องเสียโบบายจูนเนี่ย ก็คือมันพัฒนาอยู่ก็คือพัฒนาอยู่จริงแหละ ผมยังไม่รู้เลยว่าท่าเคาน์เตอร์มันเป็นยังไงผมอยากเห็นน่ะ ผมอยากเห็นท่าเคาน์เตอร์มากเลย ใครอยากเห็นบ้าง เออแล้วตอนจบของท่าเคาน์เตอร์มันจะเป็นยังไงวะอืมทุบทุบอุ้ยต่อยอือ แล้วอยากรู้ผมอยากเห็นไอ ไอไอเนี่ยไออะไรนะ ไอ infinite ของ Tiger Flame แป๊บนึงนะเกรดเต็มแล้วเดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อน อยากลอง อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะ เอ้ผมเล่นเคาน์เตอร์ไม่ใช่ combo ปึ๊บพับปึ๊บอืม อืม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 ผมเก็บ Tiger Flame เอาไว้ก่อนเลย ผมไม่ตายใช่ไหม โอเค โอ้โอ้ ผมดูไม่ทันนะเมื่อกี้อะไรวะ เหมือนแยกร่างมาหลายตัวแล้วก็ ฟาดลงพื้น มา ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย นั่งสบาย มันเหมือนไอโกโจเลยแบบไอมุราสกิอ่ะอืม โคตรเถื่อน <coughs> ดราก้อนบิชนะแรก โอ้โอ้โอ้ยเอ้ยงัดเถื่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โห เถื่อนมากอือหือ อืมโอ้โห สลังหักอือหือโอ้โหไปสกไกลเลยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายไหมอะ ไม่ตายด้วย เอออะไรนะดรอป ปุ๊บเตะขึ้นกระโดดตามฟาด ตายยัง อึดจังวะ ฆ่ามันให้ตายเลยแล้วกันเออ ไปรอนู่น เร็วหน่อยเร็วหน่อยเวลาจะหมดแล้ว มา ไม่โดนหู ถ้ามันไม่มันเล่นยากจัด อ๋อ หรือว่ามันกดได้สองที โอเค ถ้ากดได้สองทีก็ อืม งั้นเดี๋ยวรออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวว่าเมื่อกี้ เดี๋ยวถ้าเคาน์เตอร์เนี่ยเดี๋ยวผมมากับอีกคนนึงนะ ผมจะให้เขามาช่วยดู แล้วก็ช่วยกัน ผมอยากรู้หรือว่ามันกดได้สองที อุ้ย เอ้า ผมบินอยู่ทำไมวะ ปึ๊บป๊อปป๊อปป๊อป ถ้าใครไม่อยากดูตรงนี้ก็ข้ามมันก็ได้นะครับ ผม เดี๋ยวผมลองเล่น combo ไหม อ่ะ เดี๋ยวรอ skill ก่อนนะครับ เห็นบางคนอยากดู combo คือผมบอกเลยนะว่าถ้าเรา skill เดียวหนี skill หนีอ่ะ ไม่ชนะเราต้อง combo มา combo ปึ๊บ อืม โอ้ช้าว่ะ ไอเดดอะ ปึ๊บ แล้วก็ต้องรอ skill ถ้าเขาเขาเออต่อยมาก็อาจจะดูเคาน์เตอร์ แต่นี่ไม่เอาก็แล้วกันนะ เสียเวลา โอ้เราต้องกักด้วย โอเค กักใช่ไหม ปึ๊บ อืม แยกร่าง แยก ไม่ใช่แยกร่างนี่เหมือนต่อย เหมือนต่อยให้วิญญาณหายออกจากร่าง เหมือนต่อยให้วิญญาณหายออกไปจากร่างเมื่อกี้ ปึ๊บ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  แล้วก่อน rush ปึ๊บปากโอเค เหลือ skill เดียว ใช่ไหมเหลือ sky bomb ด้วยอ่ะเหลือสองอัน นะ แบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์นะทุกคนแป๊บนึง ปึ๊บปังแล้วก็ เปิด ulti หูย มาทรงซ่อน มีนับเวลาถอยหลังด้วยแล้ว หกสิบวิ ไป เร็วๆนะ ไม่ใช่ skill อื่นเลยนะ ไม่โดนอีกแล้ว ถามจริงโดนยากเหรอ เอามา skill แรกก่อนก็ได้ เถื่อนเนาะ เอฟเฟกต์ทำดีมาก เนี่ยต่อยไปสักไกลเลย คือมันก็ต่อยไกลเกินไปมั้งนะ อันนี้คือฟาดขึ้นนะแล้วก็กระทืบลงนะ อะไรนี่สกายบอม โอ้โห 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 เถื่อนจังวะ สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า มา ไม่โดนจริงๆว่ะทุกคนเล่นยากจัด โคตรเล่นยากเลย นะ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่พลาดการรับชมนะ และที่สำคัญเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ซึ่งผมไม่รู้จริงๆว่าเคาน์เตอร์ของ ตัวนี้กับไอ้ skill สี่ ulti ไม่รู้มันเป็นยังไงนะ มันเล็งยากมาก เออ อ่ะ แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะ อยากให้ถึงสิบ subscribe สักทีนะ นะครับ กดไลค์ด้วยนะ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะ ไม่ให้การทำคลิปของผม ไร้ประโยชน์นะ นะ ผมให้ความสนุกแล้ว ทุกคนก็ต้องให้ความสุขกับผมด้วยนะ คอมเมนต์ด้วยนะ ผมอยากเห็นคอมเมนต์มาก แต่ว่าอย่าคอมเมนต์ด่านะ นะ โอเคนะ บ๊ายบาย แกเจอฉันหน่อยดิ ว้าวบ๊ายบาย